บนหน้าจอนะคะ ให้เลือก Media แล้วก็มาที่ Bluetooth Audio เราจะเจอหน้านี้นะคะ
ต้องบอกไอ้ต้องบอกเขาด้วยว่าให้เปิด
ในการอันนี้ก็คือลูกค้าจะต้องเปิด เปิดตัวจอเพดานด้านหลังนะคะ ด้านข้างจะมีเหมือนสาย ยู เอส บี แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวให้เราทำการเสียบเข้าไปนะคะ ใช้ตัวแฟลชไดรฟ์อันนี้จะเป็นขนาด สามสิบสอง กิกนะคะ เราเสียบเข้าไปตรงช่องนี้ค่ะ
อ่าน้องน้องพูดไปเดี๋ยวพี่จัดการให้
อันนี้เราเสียบก็เสียบเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็เสร็จแล้วให้พับสายนะคะ ค่อยๆพับตรงนี้ จะได้ซ่อนเข้าไปนะคะ ซ่อนเข้าไปที่อยู่ในลักษณะนี้นะคะ ก็จะเก็บตัวสายเข้าไปด้านข้างแบบนี้ค่ะ อ่ะ จากนั้นนะคะ พอเราเสียบ ยู เอส บี เสร็จแล้วค่ะ สังเกตว่าจะมีสัญลักษณ์นะคะ สัญลักษณ์ ยู เอส บี ตรงนี้ ขึ้นมานะคะ ก็คือมันมีการเสียบเรียบร้อยแล้ว กดคำว่าแอปค่ะ เลื่อน คำว่าเครื่องเล่น เอ็ม เอ็กซ์ กดเล่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นแอปพลิเคชันสำหรับเล่น ยู เอส บี ไฟล์หนังนะคะ ก็แนะนำ ยู เอส บี ประมาณ สามสิบสอง กิก เขาจะมีคำถามค่ะว่าอนุญาตให้เข้าถึงหรือเปล่าให้ตอบตกลง นะคะ ข้างในก็จะมีไฟล์ที่เราได้แบบอัดเอาไว้นะคะ สมมุติว่าเราจะดูเรื่องเบอร์หนึ่ง หนึ่งศูนย์หนึ่ง อันนี้นะคะ เครื่องจะมีการโหลดคำว่ากำลัง buffer แบบนี้นะคะ ก็คือเป็นการโหลดไฟล์ ไฟล์ยิ่งใหญ่ยิ่งละเอียดก็จะใช้การโหลดนานขึ้นนะคะ อันนี้ไฟล์ภาพมาแล้ว เสียงก็จะออกทั่วคันแบบนี้นะคะ ด้านหน้ายังอยู่ในโหมดของ Bluetooth Audio ด้านข้างตรงนี้ปิดเปิดไฟได้นะคะ ถ้าไม่ชอบไฟตรงนี้กดปิด ตรงนี้ไฟจะเป็นการเปิดนะคะ อันนี้เวลาดูด้านหลัง ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ส่วนหนังเรื่องนี้นะคะ ถ้าเราต้องการออกหรือเปลี่ยน เราแตะบนหน้าจอ ถ้าเราต้องการหยุดนะคะ แตะมาที่เมนูหยุด ย้อนกลับ เครื่องหมายนี้นะคะ เครื่องหมายย้อนกลับ ข้างในก็จะมีไฟล์อื่นๆอีกนะคะ เราก็เข้ามาเลือก อ่ะ สมมติเอา A Goofy Movie นะคะ หนังก็จะทำการโหลด buffer แบบนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตามความละเอียดของไฟล์นั้นๆ ถ้าหนังที่เราเลือกมามีไฟล์ขนาดใหญ่ เขาก็จะใช้เวลาโหลดนิดหนึ่งนะคะ ก็จะหมุนอยู่แบบนี้ ต้องรอจนกว่าไฟล์จะอ่านเสร็จนะคะ อย่างนี้เสร็จเรียบร้อยก็จะขึ้นหนังมา ยู เอส บี ตรงนี้เราสามารถเสียบทิ้งไว้ตลอดได้ไม่เป็นอะไรนะคะ แต่ถ้าแบบต้องการเปลี่ยนก็คือให้ดึงสายตรงนี้ออกมา ถ้าต้องการเปลี่ยนเรื่องก็เราเราดึงสายอันนี้ออกมา แต่ก่อนดึงสายนะคะ ก็คือให้เราออกจากโปรแกรมก่อน ถ้าเราไม่ดูแล้ว
ลองลองเปลี่ยนเลยก็ได้เออลองลองเปลี่ยนก่อน
นะคะ ทำการออก นะคะ แล้วก็กดวงกลม สี่เหลี่ยมจะเป็นการเคลียร์แอป อันไหนไม่เอาเรากดสไลด์เพื่อปิดแบบนี้นะคะ อันนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยน ยู เอส บี อันนี้นะคะ ก็คือดึงตรงนี้ออก อ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนอันใหม่นะคะ อันนี้ได้ ยู เอส บี เรื่องใหม่มานะคะ เดี๋ยวเราก็เสียบเข้าไป เสียบเข้าไปด้านข้างแบบนี้นะคะ เสียบเสร็จแล้วก็ เดี๋ยวทำการเก็บสายนะคะ เก็บสายไว้ด้านข้างแบบนี้เหมือนเดิม นะคะ ตัวจอจะเป็นลักษณะนี้ ก็จะมีสัญลักษณ์ ยู เอส บี ค่ะ แบบนี้ที่เป็นเครื่องหมายขีดๆนะคะ กดเข้าไปที่แอป สไลด์ เครื่องเล่น เอ็ม เอ็กซ์ ก็จะเจอว่าพื้นที่จัดเก็บ ยู เอส บี ให้แตะเข้าไปค่ะ แล้วเขาจะถามว่าอนุญาตให้เล่นเครื่องเล่นไหม ก็ตอบตกลงนะคะ ข้างในก็จะมีไฟล์เยอะๆแบบนี้อีก อันนี้จะเป็นแฟลชไดรฟ์เรื่องอื่นนะคะ ไฟล์โดเรมอน อ่ะ กดเข้าไป นะคะ เจอเขาว่ากำลัง buffer ให้รอก่อนนะคะ ก็รอจน หนังอันเนี้ยโหลดเสร็จ
นี่ตายแล้ว ฮัลโหล ยังได้แล้วได้แล้ว น้องเขาถอดสายให้เฮียเฮียเขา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 มา
นะคะ
โทรถามเฮียเขาเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวส่งรูปไปให้ดู
นะคะเนี่ยนะคะหนังก็มาเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคเดี๋ยวส่งรูปไปให้ดูเออเดี๋ยวดูนะ
โอเคค่ะ